สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์นี้นะครับ ก็มีข่าวข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ข่าวหนึ่งนะครับ ก็คือเป้าหมายกองกลางที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องซื้อเนี่ย ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ยังคงเป็น Elliot Anderson จากฟอเรสต์เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มีข่าวข่าวว่าพี่รถถังนะครับ หลังจากที่ประกาศแล้วว่า อีก 4 เดือนจะ ออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็มีหลายคนนะครับพูดว่า ไม่แน่ว่าคาเซมิโร่ นะครับเหลืออีก 4 เดือนที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บอกเลยว่าการทุ่มเทเกินร้อยแน่นอนครับแหล่งข่าวนะครับก็มาบอกประมาณนี้นะครับว่า พี่คาเซมิโร่ของเรานะครับ ก็ หลังจากที่ ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรแมนยูประกาศ อย่างเป็นทางการว่า เขาทั้งสองฝ่าย ได้แยกทางหลังจากครบสัญญาในสิ้นสุด ฤดูกาลนี้นะครับ ก็จะอำลาทีมคงจะเป็นการทิ้งทวนสุดท้ายของแมนยูและ คงจะเล่นเต็มที่ทุกนัดที่เหลืออยู่นะครับ อย่างเต็มที่ผมเชื่อว่าสาวกผีแดงก็คง ส่งกำลังใจเชียร์คาเซมิโร่ทุกๆนัดจนถึงนัดสุดท้าย ที่อำลาทีมนะครับ ก็คือเป้าหมายแมนยูเนี่ย แน่นอนยังคงไม่เปลี่ยนแปลง Elliot Anderson เนี่ย ยังคงเป็นเป้าหมายหลักที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คงต้อง ซื้อมาให้ได้ จะแพงแค่ไหนก็ต้องซื้อครับ เพราะว่า นักเตะรายนี้นะครับคุณสมบัติต่างๆ นานาเนี่ยคล้ายคลึง กับนักเตะอยู่รายหนึ่ง นะครับ คือเหมือนดีแคนไลท์มาก และเล่นรุกรับได้ดีเล่นเบอร์ 6 ก็ได้ เล่นเบอร์ 8 ก็ได้ เล่นในหลายตำแหน่งครับ Elliot Anderson นะครับ ก็ถือว่านักเตะรายนี้เป็นรายสำคัญอันดับหนึ่งของปีศาจแดงที่จะ ซื้อมาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ จะเป็นจังหวะคาบเกี่ยวกับที่คาเซมิโร่ออกพอดิบพอดีครับ ส่วนตัวแอบเสียดายว่าถ้าเกิดเจ้าตัว คาเซมิโร่ยังอยู่ปีศาจแดง และผนึกกำลังกับ Elliot Anderson เนี่ย มันคงจะเป็นภาพที่ดีเหมือนกันนะครับ แต่คงไม่เกิดขึ้นครับ เพราะว่า คาเซมิโร่ก็ได้ประกาศ กับทางสโมสร Official ไปเรียบร้อยแล้วว่าจะอยู่แค่อีก 4 เดือนเท่านั้นครับ แล้วก็จะ ออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะหมดสัญญาครับ ไม่ได้ต่อสัญญาแต่อย่างใด ความหวังที่พวกเราอยากจะเห็นคาเซมิโร่อยู่ต่ออีกหนึ่งฤดูกาล ก็ไม่เป็นไรครับ เรายังเชื่อว่า พี่รถถังคาเซมิโร่เนี่ย คงเต็มที่ทุกๆนัดเช่นเดิมครับ เพียงแต่อาจจะเพิ่มเติมเพราะว่า มันทิ้งทวน กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็คงจะ สุดท้ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็พี่คาเซมิโร่ก็บอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอยู่ในใจเขาตลอดไป เป็นคำพูดที่ เหล่าสาวกผีแดงทุกคนก็คงซาบซึ้ง ผมเองก็รู้สึกขอบคุณพี่ มากๆครับตลอด 4 ปีเนี่ย ที่พี่ทำงานหนักเพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราทราบดี เราเห็นฟอร์มการเล่นของพี่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ว่า พี่เองก็ทำหน้าที่ของพี่ได้ดีที่สุด จนถึงสุดท้ายอีก 4 เดือน เราและทุกๆคนสาวกผีแดงจะเป็นกำลังใจให้พี่คาเซมิโร่ และจะดูการพัฒนา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อๆไป ในซีซั่นหน้า แต่ซีซั่นนี้ยังไม่จบครับ เราต้องดูว่าการคุมทีมของไมเคิลคาริก นัดพรุ่งนี้ เป็นการชี้วัดว่าปืนใหญ่หรือผีแดงจะอาละวาด ต้องมารอชมกันนะครับ วันพรุ่งนี้ 5 ทุ่มครึ่ง สาวกผีแดงไม่น่าพลาด เพราะว่าเป็นแมตช์ หลังจากอำลาคาเซมิโร่หลังจากที่ประกาศ ว่าอีก 4 เดือนเท่านั้นที่จะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะหมดสัญญาเนี่ย ผมเชื่อว่าเด็กผีทุกคนคงจะเหมือนกับผมแหละว่า เชื่อว่า เหล่าบรรดาผีแดงเนี่ย ปกติก็ดูแมตช์นี้อยู่แล้ว แต่จะดูแมตช์นี้เพิ่มขึ้นเพื่อ อยากเห็นว่า นักเตะผีแดงทุกคนจะมี feedback มีปฏิกิริยายังไงบ้างกับการจะส่งท้ายคาเซมิโร่ในทุกๆนัดที่เหลืออยู่อีก 16 นัดต่อจากนี้ นัดแรกก็เคยจะเจอกับอาร์เซนอล ที่บุกไปเยือนอาร์เซนอลอยากรู้ว่าปืนจะแตก หรือผีจะไม่อาละวาดแต่ผมเชื่อว่า ผีแดงของเรา คงจะ มีพลังเต็มเปี่ยมที่จะสู้กับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้อย่าง สนุก เราต้องรอติดตามวันพรุ่งนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ผมเองก็ไม่พลาดแน่นอน สาวกผีแดงทุกคนห้ามพลาดนะครับ